เดี๋ยวไปเลาะสวนป่าข้างบ้านกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมตามผมมาครับ นี่ครับ ต้นอะไรเอ่ยใครรู้บ้างครับ นะแล้วก็นี่ใบอะไรครับ ใบใหญ่ๆนี่ก็ท้อนนะครับ อันนี้คือสร้อยสายเพชรนะครับผมไม้ประดับดอกสวยเป็นพวงสีขาวสวยงามมาก อันนี้ก็เป็น อะโวคาโดที่ เป็น ปลูกในกระถางไว้นะครับเนี่ยสูงเมตรกว่าแล้วนะครับ มามาตรงนี้นิดนึง อ่า นี่ก็คือเป็น มอนสเตล่าใจแอนนะครับผมมีหนึ่งต้น เอาไปปลูกไว้บนนี้ครับไปดูครับเนี่ย บนต้นมะม่วงเลยครับ